โอเค record ครับห้าสี่ สาม
ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับกับดวงชะตาในเดือนตุลาคม ตุลาฮาโลวีนบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย ในเดือนนี้ นะครับนะเดี๋ยวก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อน ชาวลัคนาราศีกันย์ นะครับดาวศุกร์ที่ไปอยู่นำหน้าลัคนาของคุณแล้วก็ขยับย้ายไปอยู่ปทุมเกณฑ์นั้น ส่งผลให้ในเดือนนี้การเงินการทองของคุณนั้นดีมากแต่งานเนี่ยเหนื่อยโคตรๆคุณเตรียมไว้ได้เลย เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ต้องแก้ปัญหาเยอะแยะแล้วงานเนี่ยนอกจากจะมีความสำเร็จแล้วแต่เหนื่อยคูณสองจากช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมา หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ แก้ปัญหาเรื่องงานเยอะ ใครที่ทำงานในลักษณะที่เป็นองค์กรงานประจำช่วงนั้นแก้ปัญหาทั้งเนื้องานแล้วก็ลูกน้องบริวารแม่งตีกันเองอีกต้องระมัดระวังนะฮะพอเอ่อสิบเอ็ดจนถึงยี่สิบช่วงนั้นก็ยัง มีความขุ่นมัวอยู่โชคดีที่การงานมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นการเงินการทองก็ขยับดีขึ้นแล้วพอเข้าวันที่ยี่สิบจนถึงสามสิบเอ็ด ช่วงนั้นงานมีความสำเร็จดีขึ้นตลอดแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสจะได้เดินทงเดินทางเพราะงาน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่งานคุณเยอะมากและคำว่างานเยอะงานแย่ที่ผมพูดถึงตรงนี้ผมยังขอรวมความไปถึงความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วย มันเหมือนกับมีอะไรเข้ามาสองอย่างสามอย่างพร้อมๆกัน นะครับแต่ใครที่รอเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่มีโอกาสจะมีความก้าวหน้ามีโอกาสจะได้ขยับไปในทางที่คุณเองนั้นพึงพอใจ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ถึงแม้ว่าจะแก้ปัญหาเยอะแต่รายรับต่างๆจะดี แต่คำว่าดีของผมนั้นก็ต้องประมาณกลางๆเดือนตุลาคมไปแล้วช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี่รายจ่าย เยอะมากครับชาวลัคนาราศีกันนี่เงินนัดกันออกเป็นสวนจตุจักรซอยละลายทรัพย์เลยเอ้ยช่วงหนึ่งถึงสิบห้านะฮะ พอสิบหกถึงยี่สิบเอ่อสิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบช่วงนี้แหละ รายรับจะทยอยทยอยเข้ามาแล้วคุณก็จะเห็นได้ชัดเจนถึงความแตกต่างในเรื่องของการเงินหรือรายรับที่จะมีเข้ามาเช่นกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะดาวราหูยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ นะครับส่วนดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่เก้าได้ธรรมเกณฑ์นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์แล้วชีวิตจะต้องเดินทางตลอดขอให้รู้ไว้ว่าในช่วงเดือน ตุลาคมนี้ นะครับคุณจะเดินทางมากกว่าที่คุณเคยเดินทางอีกไม่รู้ว่าจากอะไรแหละแต่ดวงนั้นเดินทางอยู่แล้วแม่งก็ยังเดินทางมากอยู่แต่ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจและชาวลัคนาราศีกันย์อีกเช่นกัน ในเดือนตุลาคมนะครับระวังศัตรู นะครับคู่แข่งขันในเรื่องของงาน เราดีเราเด่นไง บางทีมันก็อยากจะมีคนมาทาบรัศมีมาวัดรอยเท้ากับเราแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกส่วนใหญ่แล้วมันจะแพ้ภัยไปเองทั้งหมดนะ ในเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสได้คบหากับใครคนหนึ่งแต่จะเป็นการคบหากันแบบไม่เปิดเผยนะครับ แบบพึงต่างฝ่ายต่างพึงพอใจเป็นเพื่อนเป็นคนรักที่ดีนะครับแต่เปิดเผยไม่ได้เปิดเผยและกระทบงานแล้วก็มันมีคนขี้เสือกขาเสือกอยากจะรู้เรื่องของเราเยอะเกินไป ถ้าเราไปเปิดเผยมากมันก็จะไปเป็นขี้ปากเขาแล้วก็ทำให้มีผลกับเรื่องของงานหรือการดำเนินชีวิตของเราฉะนั้นความรักในแบบราหูที่เล็งลัคนาตรงนี้ราหูคือเงาความรักจึงเป็นไปแบบลับๆไม่เปิดเผย ซึ่งก็ให้ความหมายในทางที่ดี นะครับฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ชอบคบหาแล้วพอคบคนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วจะต้องไก่เหี้ยกระหือรือไป เที่ยวป่าวประกาศให้เขารู้ว่าคบใครอยู่เนี่ยนะฮะเลิกได้เลิกเลยในเดือนนี้นะครับไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาเข้ามาที่หลัง เผลอๆคนที่คุณคบหาอยู่ก็อาจจะไม่อยากให้เปิดเผยก็ได้ถ้าคุณเลี่ยงในสิ่งเหล่านี้ได้ผมว่าความรักก็มีโอกาสจะไปได้แต่ถ้าเกิดพยายามจะพาไปออกสื่อไปโชว์ออฟมากสงสัยความรักอันนี้จะไปได้ไม่ยาวซะแล้วนี่คือคำเตือนของซินแสหมิงถึงชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ในเรื่องของการเงินนะผมเชื่อว่าการเงินการทองคุณจะหาได้ดีแทบจะตลอดทั้งเดือนนะครับมันจะมีรายรับรายจ่ายที่มีความสมดุลกันมากยิ่งขึ้นแล้วคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีกันที่มีโอกาสนะครับใครที่อยากจะได้บ้านได้รถใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อคอนโดซื้ออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะได้นะครับติดต่อแบงก์อะไรก็แล้วแต่อนุมัติผ่านฉลุยและนี่คือคำพยากรณ์ถึงชาวลัคนาราศีกันเอ้ยลืมบอกเรื่องนึงระวังเรื่องสุขภาพ นะฮะทำงานเยอะทำงานมากไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งโดยเฉพาะประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบ ตุลาคมนะครับเท่านี้แหละครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะครับติดตามกันไว้ในทุกๆช่องทางนะครับกับดูดวงดี Bright ที วี Bright Today แล้วก็ของซินแสหมิงในโซเชียลในทุกๆช่องทาง รู้ไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะครับคุณจะเฮงกว่าใครขอโชคดีสวัสดีครับ
คัดครับโอเค
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล